สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Khonnonna Cafe โมเดลสวนไผ่ทองครับ มื้อนี้แซ่บๆครับพี่น้องมา กินข้างหัวข้างสวนครับ เรียนเชิญเรียนเชิญครับน้ำกันน้ำกัน แกงหน่อไม้ ถุงบักใหญ่ครับนี่หน่อไม้ แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆครับ เตรียมน้ำยานางเรียบร้อยครับผม เขียวงามครับของ Khonnonna ปลอดสารพิษครับผมยุคโควิด ครับติดตามพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ บ้านๆครับ พี่น้องมาแซ่บน้ำกันมื้อนี้แกงหน่อไม้ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวแกงต่อครับ เงินทองเงินทองของมายา เข่าป่านี่ของจริงเห็นบ่นี่ จวดจวดจวด เรียบร้อยนะครับตามด้วยคุณตู กับคุณชะอมนี่ครับเนี่ย โอ้ย หอม มามาครับเต็มหม้อเลยครับ แซ่บๆครับ Khonnonna Cafe โมเดลสวนไผ่ทองครับผม แซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับ ฝากคำรำพัน ส่งแกงหน่อไม้ไปให้น้องบ้านเพ็ญ วันนี้ แกงรสเด็ด ให้น้องบ้านเพ็ญได้ชิมของดี ของดีที่ Khonnonna อยากให้น้องมาเยี่ยมยาม มื้อใดน้อง มาอายสิพาจูงแขนเบิ่ง หน้า